ขับรถ
ปีนี้เรามีไฮไลท์รถยนต์ไฮบริดมาจัดแสดง 2 รุ่น นั่นคือ All New Mitsubishi XFORCE HEV ที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และในงานนี้จะเป็นครั้งแรกที่ลูกค้าจะได้สัมผัสนะครับของรถ 2 รุ่นนี้ สมรรถนะระบบขับเคลื่อน Full Hybrid Generation ใหม่ ให้อัตราเร่งที่ดี แต่ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น โดยทุกรุ่นจะมาพร้อมกับประกันภัยชั้นหนึ่ง และบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 1 ปี และให้คุณอุ่นใจด้วยการรับประกันคุณภาพตัวรถ 5 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตร
ขับรถดีๆ for the beat in the city ปลอดภัยทุกที่ cruising ain't easy เข็มขัด all tight headlights like a night ทุกครั้งก็ใส่ถึงจุดหมายขับรถดีใจต้อง calm no rushing คนขับต้อง cool roll smooth no
สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
พี่หลามกับพี่เอนะครับ
ครับ
ขับรถดีๆ วันนี้เรามางานมอเตอร์โชว์
ครับ
2025 ครั้งที่ 46 เราอยู่ที่บูธของ
ครับ ครับ
MITSUBISHI ครับ กับตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปก่อนงาน
พระเอก พระเอกคันนี้ครับ
นี่คือ Mitsubishi XForce ครับ
X-Force ครับ
แล้วนี่เป็นตัวท็อปด้วย
ใช่ครับ
นะฮะ
วันนี้จริงๆเนี่ยจะบอกว่าเรามี X-Force จอดทั้ง 3 รุ่น 3 เวอร์ชันเดี๋ยวเราพาดูไล่เลยว่าต่างกันอะไรบ้างอย่างไรบ้างนะฮะ
3 แบบเลย พาดู โอเค นะฮะ
เริ่มต้นเนี่ยเราต้องดูรุ่นท็อปสุด
ตัวท็อปเลย ครับผม
รุ่นท็อปสุดต้องบอกว่าด้วยความที่ว่าออปชันจัดเต็ม เรียกว่าอันนี้แหละมีอะไรเราใส่หมดนะ รถคันนี้มาด้วยชุดแต่งรอบคัน
ครับผม
ซึ่งถือว่าให้ความสปอร์ตและโฉบเฉี่ยว
นี่
ด้วยรูปทรงต้องบอกก่อนว่า
ครับ
ผู้ชมอาจจะบอกว่าก่อนหน้านี้ MITSUBISHI เปิดตัว
ฮะ
Xpander ข้างๆคันนู้น
ตัว Xpander
ในรูปแบบของ BMPV
ใช่แล้ว
มีความโดดเด่นด้วยเทคโนโลยีไฮบริดใหม่
ครับผม
ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าพื้นฐานเทคโนโลยีเดียวกัน
อันนี้คือเจตนารมณ์เดียวกัน แต่มาในรูปทรงของ BSUV
BHUV ต่างนะ BMPV อันนี้สู่
ฮะ
BHUV
บางคนไง
ครับ
บางคนรู้สึกว่ารถ MPV เนี่ยมันดูเป็นครอบครัวไป
ครับ
อยากได้เป็นรถ SUV แต่ว่าไซส์
ครับ
B นะฮะ B segment เพื่อที่จะแบบขับคล่องๆหน่อย
ครับ
ใช้งานคนเดียว2คน
ครับ
นะครับ เหมาะมากเลยตัวนี้
เนี่ยเหมาะมาก รถ 5ที่นั่ง
พื้นฐานเครื่องยนต์เนี่ยเดียวกันเลย
เครื่องยนต์เดียวกันครับเครื่องยนต์ 1.6 ลิตร
กับตัว Xpander ครับผม
ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า
นี่
มันทำงานอย่างไรร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วมันแปลกตรงไหนจริงบอกว่า
ฮะ นี่ Mitsubishi เรียกว่า New Generation HEV
ครับซึ่ง
ครับ
New Generation HEV เนี่ย
ครับ
ว่าง่ายๆครับว่าถ้าเราว่าในช่วงต้น
ครับ
ช่วงออกตัวไปจนถึงความเร็วกลางสักประมาณ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย
ครับ ครับ
ช่วงต้นเนี่ยเขาจะทำงานด้วยมอเตอร์เป็นหลัก
เรียกว่าเหมือนรถ EV เลย
เครื่องยนต์จะมีหน้าที่แค่
ครับ
ปั่นไฟเพื่อให้มีกำลังในการเดินทางด้วยมอเตอร์
ฮะ นี่ครับผม
อันนี้คือช่วงต้นนะ แต่พอคุณเลยความเร็วขึ้นไปช่วงกลางจนถึงปลาย
ฮะ ฟับ
ตรงนี้แหละครับ เครื่องยนต์จะเริ่ม assist กำลังงานเข้ามาต่อเพลาเนี่ยขับเพลาที่สู่ล้อคู่หน้า
นี่ ครับผม ครับ
ซึ่งทำให้ช่วงนี้เนี่ยหลักการนะช่วงนี้จะทำงาน 2 อย่าง
เป็นไฮบริดเต็มรูปแบบ
1 เป็นไฮบริดเต็มรูปแบบคือ 1 ด้วยเครื่องยนต์ล้วนก็ได้หรือเครื่องยนต์บวกมอเตอร์ก็ได้
ครับ นี่
ให้ตามความเหมาะสมตามอัตราเร่งที่เรากดคันเร่งลงไป
ครับผม
นะฮะซึ่ง
แล้วอย่างที่เราทราบมาตอนที่เป็น Mitsubishi Xpander นะครับตัวเครื่องยนต์เนี่ยนะฮะเขาจะมีเกียร์มาด้วย
ครับ
1 เกียร์ซึ่งเป็น
ครับ
Final Drive
ครับ
นะฮะในตอนที่เขามา Assist ช่วยกำลังมอเตอร์
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะแต่พอเป็น Mitsubishi XFORCE
ครับพี่
ทราบมาว่าเกียร์เขามี2 step ใช่ไหมฮะเป็นเกียร์2จังหวะ
ได้ยินแว่วๆมาเหมือนกัน
ได้ยินแว่วๆมาอันนี้ยังไม่ confirm นะครับเดี๋ยวลองถามเจ้าหน้าที่เทคนิคอีกทีหนึ่ง
นะฮะ ได้ครับ
แต่ถ้าให้ตีความหมายเงี้ยก็คือเกียร์2จังหวะที่ให้มาเนี่ยอีกตัวหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็น
ครับ
overdrive เพื่อให้ช่วยในเรื่องของการทำความเร็วสูง
ครับ
ได้ความเร็วสูงสุดมากขึ้นแล้วก็ได้รอบเครื่องที่ต่ำลงได้กำลังเครื่องที่ดีขึ้น
ครับ ครับ
วิ่งลื่นขึ้นสบายขึ้นและประหยัดขึ้นด้วย
นะ
นะฮะนี่เขาถึงเคลมมาไว้นะฮะ
ต้องบอกในรูปทรง อ่ะฮะ
24.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดานะครับ
ต้องบอกว่าเป็นเทคโนโลยีไฮบริดเรียก
ครับ
ไฮบริดในอนาคตที่มาถึงแล้วต้องใช้คำนี้ดีกว่านะคันนี้ในรุ่นท็อปสุด
ฮะ ฮะ
เราจะดูว่ามันแตกต่างอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างครับ
รุ่นท็อปสุดง่ายๆครับ
ครับ
รุ่นท็อปกับรุ่นกลาง
ครับ
จะเป็น2รุ่นที่มีหลังคา two-tone คือสีตัวรถในคันนี้สีแดง
โอ้
หลังคาดำ
ครับ
อ่ะฮะและสิ่งที่ตามมาอย่างนึงก็คือชุดแต่งรอบคันอย่างตัวท็อปรุ่นนี้จะมีเขียน
นี่
X-Force
โอ้โหมีคำว่า X-Force อยู่ตรงนี้เลย
รุ่นท็อปจะมีเขียน X-Force แล้ว
ฮะ
ชุดกันชนเนี่ยสังเกตครับว่าจะมีตกแต่งสีเดียวตัวรถสีเดียวตัวรถสีตัวรถแล้วก็ตัดด้วยสีบรอนซ์
นี่ ชุดแต่ง ครับผมครับ
ซึ่งจะเป็นรุ่นเดียวกับกระจังหน้าที่เขาเรียกเน้นช่องลมใหญ่สัญลักษณ์ HEV
เป็นเม็ดใหญ่ๆแบบนี้ นะฮะ
อันนี้คือดีไซน์ของ
ครับ
ด้านหน้าที่แตกต่างกันอันนี้นี่ดูในรุ่นท็อปนะประมาณนี้และอย่างหนึ่งคือระบบความปลอดภัย
ครับผม ฮะ ฮะ ออปชั่นมีครบ
ครับ
ADAS กล้อง ARA View 360 องศา
ครับ
ระบบเครื่องเสียงจาก Yamaha
นั่นนี่สุนทรีย ภาพ
Sound On จาก Yamaha
สุนทรียภาพในการเดินทางครับในเรื่องเครื่องเสียงยามาฮ่าที่ให้
ครับผม
อ่ะเรามาดูด้านข้างด้านข้างนี้
มาครับนี่ครับมาดูด้านข้างนะครับของตัวท็อป
ด้านข้างมากับล้อ18นิ้วลวดลายลายเดียวกันหมดและสำคัญราคาค่าตัวครับ
บอก ครับผม 1,089,000 บาทนะครับ
ในรุ่นท็อปในรุ่นท็อป
นะฮะสำหรับ
นะฮะ
Mitsubishi XFORCE ตัวท็อปตัวนี้นะครับได้ทุกอย่างครบครัน
ครับ ครับ
เรียกว่า Full Option จัดเต็มฝาท้ายไฟฟ้าชุดแต่งรอบคัน
ครับ ด้านข้างมีชุดแต่งครับ
เซ็นเซอร์นะฮะรอบคันกล้อง ARA View 360 องศาหลังคาดำ
ซึ่งชุดแต่งรอบคันเนี่ยครับถ้าเราเห็นที่ตัดเป็น
นะฮะ ฮะ
trim อลูมิเนียมเนี่ย
ครับ
สีเงินเนี่ย
ครับ
จะมีเฉพาะตัวท็อปนะ
นี่
เพราะเดี๋ยวเราไปดูรุ่นรองและรุ่นเริ่มจะไม่มีนะ
ใช่ ครับผมมาดูรุ่นรองไหมฮะ
ในตรงนี้ครับ ครับมาดูรุ่นรองเลยดีกว่า
รุ่นรองเนี่ยราคาย่อมเยาลงมานิดหนึ่งครับ
ครับ
1,054,000 บาท
ครับ
ตัวนี้เลยนี่แล้วมีพนักงานขายใส่ชุดสีเหลืองๆอยู่อย่างนี้เต็มรถไปหมดเลยนะฮะใครสนใจข้อมูลของ XFORCE มาถามน้องๆที่จะใส่เสื้อเหลืองแบบนี้ทุกวันไหมคะ
ทุกวันค่ะ
ทุกวันเลยนะคะ
เป็นธีมพี่ดูไปบน
แวะมาได้
backdrop บนหลังเวที
อ๋อเนี่ยเป็นสีธีมของเขาเลยนะฮะ
ธีมสีเหลือง
แวะมาได้เลยนะครับผมได้ชี้เป้าไว้ให้คุณแล้วนะครับนะฮะแวะกันมาให้อุ่นหนาฝาคั่งเอามาให้แน่นบูธเลยนะฮะเรียกว่าให้หัวกระไดไม่แห้งกันไปเลยนะครับ
ครับ
ครับผมไม่ต้องมาดูรถดูรถด้วยดูรถด้วยนะครับ
มาคุยกับน้องเขาครับเขาจะอธิบายให้ฟังว่ารถมีความแตกต่างอะไรสำหรับ X-Force
1,054,000 ตัวท็อปกับตัวนี้ตัวรองต่างกันยังไงคะ
จะต่างกันไม่เยอะค่ะก็คือจะเป็นตัวลำโพงค่ะถ้าเกิดว่าเป็นตัวท็อปอาจจะเป็นยามาฮ่า
ครับ ครับ อ๋อตัวนั้นเป็นยามาฮ่าซาวออนครับตัวนี้
ใช่ค่ะตัวนั้นจะเป็นยามาฮ่าตัวนี้จะไม่ใช่ยามาฮ่า
ไม่ใช่เป็นชุด อ๋อแค่นี้เลยจุดเดียว
แล้วก็จะมี ไ
ไฟ
ฟด้านในรถ
อ๋อไฟด้าน ใน ambient
ใช่ค่ะ
Ambient Light
light
นะครับ
Ambient Light ใช่
แล้วชุดแต่งรอบคันชุดแต่งรอบคัน
ชุดแต่งรอบคันมีเหมือนกันนะคะ
มีเหมือนกันมีเหมือนกันก็จะต่างกันแค่ประมาณ
มีเหมือนกัน
2-3 หมื่นบาทแค่นั้นเองนะ
ครับ
ใช่
ฮะต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับที่เหลือก็ได้หลังคาดำได้ฝาท้ายไฟฟ้าเหมือนกันไหมคะ
ฝาท้ายไฟฟ้าเหมือน
เหมือนกัน
เหมือนกันด้วยนะฮะเครื่องยนต์นี่เหมือนกันทุกอย่าง
กันค่ะ เหมือนกันเป๊ะค่ะ
นะฮะสบายใจได้คุณซื้อ
พื้นฐานเดียวกันครับ
X-Force เนี่ยนะฮะจะเป็นตัวไหนก็ช่างได้เครื่องยนต์เดียวกันหมดสเปคเดียวกันเป๊ะ
สเปคเดียวกันหมดเลยค่ะ
นะครับโอ้โหนี่แล้วก็มา
นะมาดูรุ่นเริ่มนี่กันรุ่นนี้
ตัวเริ่มต้นตัวนี้ย่อมเยาลงมาเยอะเลยใช่ไหมคะ
ต่างกันเห็นชัด
ใช่ค่ะ
899,000 บาทตัวนี้ขาดอะไรไปบ้างครับหรือว่าไม่มีอะไรบ้าง
ตัวนี้ก็จะเป็น
ฝาท้ายไฟฟ้า
ไม่ไฟฟ้าค่ะใช
ไม่มี ไม่ไฟ่ฟ้า
ไฟฟ้าไม่มีตัวนี้
อันนี้จะเป็นอัตโนมือค่ะ
อัตโนมือค่ะเนี่ย่ตลกซะด้วยเราเนี่ย
ใช ค่ะ <laughs> แล้วก็ชุดตกแต่งก็จะไม่เหมือนกัน
ฮะ ชุดแต่งรอบ
ครับ
ใช
คันไม่มีนะครับแต่ว่ายังได้ดิสหลังอยู่นะผมอันนี้ผม
่ ใช่
ล้อลายเดียวกันดิสเบรกหลัง
ชื่นชมนะ
ล้อลายเดียวกัน
สี่ล้อเหมือนกัน
ล้อลายเดียวกันดิสเบรก
ค่ะใช
นะ
่
หลัง
ชุดแต่งสังเกตในช่วงนี้ในรุ่นกลางรุ่นท็อปจะเป็นสีตัวรถตัวนี้จะเป็นสีดำ
นะฮะ ใช่แล้ว
นะจะต่างกันนิดนึง
นะฮะแต่
ไฟ smoke สีเดียวกัน
ไฟสโมกสีเหมือนกันนะครับ
ใช่ แล้วก็ด้านบนจะไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่หลังคาดำ
ตัวหูกระต่ายอะค่ะ
อ๋อไม่มีหูกระต่ายอยู่กับตัวท็อปหูกระต่ายอยู่กับตัวท็อปอ๋อ
ใช่หูกระต่ายอยู่นี่
หลังคาไม่ดำ
แล้วก็
ไม่ใช่หูกระต่าย
หลังคาไม่ดำ
หลังคาไม่สีดำและที่ผมรู้มาคือตัวนี้ไม่มีกล้องอาราวิว360องศา
หลังคาไม่ดำใช่ค่ะ ไม่มีค่ะ
แต่มี ADAS ให้
แต่มีกล้องหลัง
มีกล้องส่องหลังให้กล้องมองหลังแล้วมี ADAS ให้นะฮะ
มีกล้องหลังใช่ค่ะ แล้วก็ interior ก็จะต่างกันด้วยค่ะ
ครับ ต่างกันเล็กน้อยในเรื่องของวัสดุใช่ไหมคะ
ใช่ จะเป็นวัสดุจะเป็นถ้าเกิดเป็นตัวเบาะค่ะจะเป็นตัวเดียวกันแค่คนละสี
ครับ อ๋อเป็นคนละสี
ใช่ถ้าเป็นตัวนู้นจะเป็นเทาน้ำตาลค่ะ
นะครับ เอาเป็นเทาน้ำตาลตัวนี้จะเป็นเทาเข้มไปเลย
ใช่ ใช่ค่ะสีเดียวแล้วก็ตรงคอนโซลตรงเนี้ยค่ะ
นะครับ ออกสีดำไปเลย ครับครับ
ถ้าเป็นตัว Ultimate X เลยก็คือจะมีวัสดุพิเศษเป็นผ้าวัสดุพิเศษอะค่ะคล้ายๆพวกรถยุโรปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ อ๋อ อ๋อเป็นเหมือนผ้าๆหน่อยโอ
ใช่ ใช่ค่ะ
้ นี่ทันสมัยนะฮะทันสมัยนะฮะสุดยอดมากเลยแล้วก็ไม่มีกล้องอาราวิวแล้วก็ไม่มีชุดแต่งรอบคันไม่มีหลังคาดำนะครับนี่คือทำให้ราคาของตัวล่างสุดของ X-Force เนี่ยลงมาเหลือ 899,000
ใช่ค่ะ
ย่อมเยามากเลยนะ
ไม่ถึงล้านใช่
ไม่ถึง 900,000 ด้วย
ไม่ถึง900,000ด้วยใช่
นะครับโอ้โหสุดยอดมากนะครับ ก่อนจากกันให้น้องแจกวาร์ปสักนิดนึงได้ไหมฮะ
อ๋อ <laughs> ได้
ไหนๆก็ไหนๆแล้วฮะมาขนาดนี้แล้วผมว่าคนดูเนี่ยตอนนี้คอมเมนต์ข้างล่างเนี่ยนะฮะถ้าพี่หลามไม่ได้ถามวาร์ปเนี่ยนะฮะผมว่าผมโดนตำหนิแน่นอนรบกวนนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะเป็น IG ก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ ครับผม
มิซาลิปี้ค่ะ MISALEEPY ค่ะ
หากันให้เจอนะพวกเราขอบคุณมากนะคะน้อง
ขอบคุณน้องนะครับขอบคุณครับอ่ะเรายังไม่จบนะฮะเรา
ค่ะขอบคุณค่ะ
เรายังไม่จบ
ยังไปดูรถ
เรายังไม่จบแต่เหมือน
ในบูธ ของมิตซูแต่ว่า
เราเสร็จภารกิจชีวิตเราแล้วนะ
ประสบความสำเร็จแล้วครับคือเมื่อกี้พี่เห็นแล้วคุณผู้ชมผมเหมือนเป็นวิวอ่ะเป็นวิวอยู่ด้านหลัง
คุณน่ะเหมือนเป็นเจ้าที่เจ้าทางลอยล่องอยู่ด้านหลัง
เอาสบายเป็นการรีวิวรถที่สบายครับเมื่อกี้เห็นพี่หลามคุยผมก็ เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นนะ
เฮ้ยแต่ผมว่าตัว X-Force เนี่ยตัว 890,000 เนี่ยตัวนี้คุ้
ครับ ครับ
มเพราะเอาจริงๆอ่ะผมไม่ได้อยากได้กล้องรอบคัน ชุดแต่งผมว่าโอเคอันนี้โอเค
คือต้องบอกงี้คือต้องบอกงี้ครับสำหรับคนที่งบประมาณเหลือคนที่พร้อมไม่ผิดที่คุณจะเลือกรุ่นท็อป
รุ่นท็อป
คือแต่รุ่นท็อปก็ไม่ได้แพงนะก็ล้านกับอีก 89,000 คือคุณก็ได้ในกล้องอาราวิวได้ออปชั่นฝาท้ายไฟฟ้าได้สี
ฮะ
two-tone ได้ชุดแต่งรอบคันได้ลำโพง
ฮะ
sound on ยามาฮ่า
ฮะ
มันก็พร้อมอยู่
แต่ถ้าคุณคิดว่าเอาแบบคุ้มค่าผ่อนรายเดือนแบบเป๊ะๆนะฮะ
เขาบางทีมันมีคำพูดหนึ่งที่เขาชอบใช้กันเมื่อก่อนอันนี้เน้นใช้งาน
อะไรฮะอะไรฮะ เน้นใช้งาน ตัวนี้เลย899โอ้โห
ไม่ถึง9อ่ะไม่ถึง 9เพราะจริงๆอย่าลืมนะครับว่าเบสที่คุณเห็นครับล้อ18เหมือนกันลายเดียวกัน
คุ้มสุดๆ ครับ ดิดหน้าดิดหลังมีให้
ไฟหน้าไฟท้ายเหมือนกันระบบความปลอดภัย
เหมือน
ADAS เหมือนกัน
ฮะ ครับผม
และที่สำคัญครับเครื่องยนต์หัวใจสำคัญในการขับเคลื่อน
แบบเดียวกัน
ตัวเดียวกันไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี 7 Drive Mode
ครับ
หรือ AYC
ครับ
ช่วยในการทรงตัวของรถคือมีให้เหมือนกันหมด
ครบชุดเลย
คุณได้หมดใน X-Force ได้ว่าตั้งแต่คุณเริ่มต้นในรุ่นนี้จนถึงรุ่นท็อปสุดคันหน้าเป็นสีแดง
ครับ ครับ ครับผม
เรียกว่าเนี่ยความพร้อม
นี่
เราจัดได้เลือกได้คันไหนถูกใจกว่าเลือกคันนั้น
ฮะ แวะมาดู
แต่
ครับ
ในบูธยังไม่หมดครับจะบอกว่าเรามีไม่ว่าจะเป็นรถแข่ง
ยังมีอีก เราแวะคันนี้ก่อนได้ไหมฮะ โอ้โหนี่คือ
นะครับ Asian Cross Country Rally 2025 ที่กำลังจะแข่งกันเนี่ยครับ
Mitsubishi Rally Art โอ้ ครับ
นี่ก็เป็นรถที่เขาเตรียมความพร้อมไปแล้วปีที่แล้วก็แข่งมารอบแล้วนะ
โอ้โห ฮะ
ปีนี้ก็ลงลุยซื้อศึกต่อ
พี่ที่เรารู้จักนะครับเป็นเจ้าของทีมนี้
ครับ ครับ
นะครับก็มุ่งมั่นในการแข่งขันแล้วก็อยู่กับ Mitsubishi มาตลอด
ครับ
เรียกว่าอยู่ด้วยกันแล้วก็ทำผลงานมาด้วยกันตลอดหลายสิบปี
รถจริงๆนะคุณผู้ชมรถที่แข่งเนี่ยครับจริงๆเนี่ยเมื่อ2ปีที่แล้วอ่ะ
ครับ ครับ
เราเคยที่บอกว่าปกติรถเนี่ยครับเราจะได้เห็นรถจากญี่ปุ่นเอามาโชว์ที่เมืองไทย2ปีที่แล้วอ่ะ
ฮะ เอารถจากเมืองไทย
เอารถจากเมืองไทยที่แข่งเนี่ยเตรียมแข่งไปโชว์ญี่ปุ่นกับ
ไปโชว์ที่ญี่ปุ่น โอ้โห
เขาเรียกว่าไม่ใช่ไททันที่เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดเป็นรถที่พัฒนามาเพื่อการแข่งขัน
ใช่ แล้วมอเตอร์โชว์มอเตอร์เอ็กโปเนี่ยมาทุกปี
ครับ
นะฮะเราไปดูรุ่นอื่นกันบ้างครับ
ไปดูครับไปดูรุ่นครับ
Xpander Mitsubishi Xpander
ครับ
นะฮะ ตัวนี้ 981,000 บาท
นี่ในเวอร์ชันของ Xpander ปกติจริงๆเขามี
ครับผม
Cross อีกข้างหลัง
มีตัว Cross ด้วยนะฮะเครื่องยนต์ชุดเดียวกันเลย
ชุดเดียวกันครับ แต่ว่าเรียก character ต่างกัน
นะฮะ
อันนี้จะสไตล์เขาเรียก
ทรง MPV
ทรง MPV นิดนึง แต่เดี๋ยวข้างหลังจะเป็นทรงแบบเหมือนเป็น SUV เล็กๆไล่ดูครับนี่ MPV ทรงด้วย
นี่ ครับผม
look ที่แบบไม่ได้มี roof rack หลังคามีสปอยเลอร์ท้ายให้มันดูสปอร์ต
ครับผม ครับ
ชุดสเกิร์ตรอบคันมีอันนี้นี่ทรงนี้จะเป็นในสไตล์เรียกว่าเป็นแบบเหมือนสปอร์ต
ฮะ
MPV
ตัวนี้จะมีพื้นที่เยอะกว่านิดนึง
ครับ
X-Force
เบาะ 3แถว
พื้นที่
7 ที่นั่ง
ครับ
นี่คือความต่างนะบอกงั้นเครื่องยนต์ถือว่าพื้นฐานเดียวกัน
ฮะ ใช่
แต่คันนี้จะเป็นเรื่องครอบครัวมากขึ้นก็
ไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดนึง
เบาะ3แถว 7 ที่นั่งและคันหลังนี่ครับ
แล้วก็ตัวนี้
ในเวอร์ชั่นที่เราเรียกว่าเป็นเวอร์ชั่นที่เรียกเป็น
Xpander Cross
Cross จะต่างในมุมของการตกแต่งก็คือ
ครับ
ล้อคนละลายกัน
ครับผม
นะล้อคนละลาย
ฮะ
นะฮะไล่มามี roof spoiler rack หลังคา
มี rack roof rack
roof rack หลังคานะฮะ
ครับผม นะฮะ
มา
มี fender
ครับ
เสริมขึ้นมา
ซึ่ง character มันจะต่าง
สูงกว่าไหมตัวนี้สูงกว่าไหม
จริงๆเท่ากันนี่เท่ากัน
เหรอใกล้ๆกันใช่ไหม
ใช่ครับ
ฮะ
ซึ่ง character มันจะต่าง character นี้จะดูลุย เหมือนคล้ายๆ
ดูคล่องตัวกว่า
จริงๆทั้งสองคันเป็น MPV ทั้งคู่แต่อันนี้จะเป็น
ครับ
look แบบ MPV ที่แบบ cross อะ cross ก็คือเน้นลุย
นะคอร์สหน่อย
นิดนึง
ดูภายในสักนิดหนึ่ง
ภายในห้องโดยสารครับบอกว่าเป็นหน้าจอมาตรวัดแบบ
นะฮะ
Full LED 8 นิ้วนะแล้วจอกลางที่เป็นทัชสกรีน
ครับผม
9 นิ้ว
ครับ
ก็เรียกว่าให้ความสบายในการใช้งานครบถ้วน
นี่เบาะสามแถวพับราบเรียบแบบนี้ได้เลยโอ้โห
ครับ มาดูด้านหลังดูเบาะแถวหลัง
แคมปิ้งสบายมาก
นะ
นะครับ
แล้วประตูเปิดกว้างนะพี่ดูประตูหลังกว้างใหญ่
โอ้ย เกือบ90องศานะฮะประมาณ80 กว่า
ตามสไตล์ของ รถ MPV
ครับ
พี่เรียกว่า MPV เป็นรถที่ต้องเข้าออกเนี่ยได้สะดวก
ใช่แล้วครับใช่แล้วครับ
ประตูกว้างเข้าออกสะดวก
ครับผม
นะครับเบาะทางใน3แถวและสำคัญทั้งเจ้า
นี่
Xpander และ
ฮะ
X-Force ใหม่
ครับผม
เป็นรถที่ประกอบจากโรงงานที่แหลมฉบัง
โอ้โห Made in Thailand
ประกอบเมืองไทยแลนด์
ครับผม
ประเทศไทยของเรา
นี่นะฮะใช้งานสบายใจอะไรราคาไม่แพง
ใช่ครับ นะฮะมีพร้อมดูแลอย่างสม่ำเสมอนะครับศูนย์บริการมีหลาย
นะฮะ ครับผม นะฮะบริการ
ๆ ที่ใกล้บ้านท่าน
หลังการขายยอดเยี่ยมนะครับในระดับของ
ครับ
MITSUBISHI เลยนะฮะที่อยู่คู่คนไทยมานานแสนนาน
ใช่ครับ ใช่ครับก็วันนี้ก็ต้องบอกว่าตามสโลแกนของ
ครับ
MITSUBISHI ปีนี้เน้นธีมของ Emotion
Emotion
ฉะนั้นแล้วใครว่างนะครับช่วงนี้ดูคลิปของเราแล้วเนี่ย
ครับ ฮะ
เหงาเหงาหรืออยากดูรถรุ่นใหม่ๆอยากสนใจหรือกำลังสนใจอย่างเนี้ย
ผมว่าต้องมาดูตัวนี้หน่อย
X-Force อยู่มาดูตัวจริงซึ่งโอกาสยากนะคุณจะเห็นรถ
ฮะ
X-Force เนี่ยเรียกว่าทุกรุ่นทั้ง3รุ่น3เวอร์ชันดูรถจริงๆเลยว่าเอ๊ะคันไหนดีจะอยู่ที่ล้านกว่าบาทหรือจะอยู่ที่ไม่ถึง 900,000
มาเลือกดูนะครับแวะมาที่บูธของ
ครับ
MITSUBISHI ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ครับ
ครับ
ขับรถดีดี for the beat in the city ปลอดภัยทุกที่ cruising ain't easy เข็มขัด all tight headlights like a night ทุกครั้งก็ใส่ถึงจุดหมาย